ขอบคุณที่กดติดตามแอดคาแนลวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่าง สองพันยี่สิบหก Hyundai Sentra Sentra รถซีดานที่ผสมผสานดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้นเพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งานของผู้ขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล การออกแบบภายนอกของ Hyundai Sentra Sentra รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยคำนึงถึงความโฉบเฉี่ยวและความหรูหรา กระจังหน้าแบบใหม่พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวที่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน เส้นสายตัวถังมีความคมชัดเน้นความสปอร์ตและปราดเปรียว ล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษที่เข้ากับภาพลักษณ์สมัยใหม่ เพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมองขณะที่ไฟท้ายเลดทรงยาวช่วยขับเส้นสายด้านหลังให้ดูหรูหราและสง่างามมากขึ้น ในส่วนของห้องโดยสาร Hyundai Sentra Sentra สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบายเป็นหลัก วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งเป็นเกรดพรีเมียม ทั้งเบาะหนังนุ่มรองรับสรีระระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลัง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงมอบประสบการณ์ความบันเทิงเต็มรูปแบบสำหรับการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Hyundai Sentra Sentra รุ่นใหม่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่พัฒนาให้ตอบสนองรวดเร็วและประหยัดพลังงาน โดยมีให้เลือกทั้งแบบเบนซินและไฮบริด รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลอย่างมีประสิทธิภาพ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่อง ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้ง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ตฮุนไดก็เตรียมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายแบบ ทั้งโหมดประหยัดพลังงานโหมดมาตรฐานและโหมดสปอร์ตเพื่อให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ ความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Sentra Sentra สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Hyundai SmartSense ครบครันเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่ช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านข้าง ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดรถปลอดภัยยิ่งขึ้น ถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงช่วยลดแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ในด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะ Hyundai Sentra Sentra ยังมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Hyundai BlueLink ที่ให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะรถ ควบคุมฟังก์ชันบางอย่างผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกลการปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารก่อนขึ้นรถ รวมถึงระบบติดตามตำแหน่งรถเพื่อความอุ่นใจ ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้การใช้รถสะดวกและทันสมัยมากขึ้น ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยก็เป็นสิ่งที่ฮุนไดไม่มองข้ามเบาะนั่งด้านหลังสามารถพับแยกเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบไฟส่องสว่างภายในแบบ Ambient Light ที่ปรับได้หลายสีช่วยสร้างบรรยากาศการเดินทางให้ผ่อนคลาย ประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติเมื่อผู้ขับถือกุญแจสมาร์ทคีย์และเข้าใกล้ด้านท้ายรถเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริง สำหรับผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญกับความคุ้มค่า Hyundai Sentra Sentra สองพันยี่สิบหก ถือว่าตอบโจทย์ได้ครบครันเพราะนอกจากการออกแบบที่หรูหรา สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วนแล้ว ราคาที่เปิดตัวก็ยังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน Hyundai พยายามสร้างสมดุลระหว่างคุณภาพกับความคุ้มค่าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่ม สรุปแล้ว Hyundai Sentra Sentra สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์ซีดานที่ก้าวกระโดดในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะอย่างแท้จริงเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ครอบครัวหรือคนทำงานที่ต้องการรถยนต์ที่ครบเครื่องทั้งด้านความปลอดภัย ความสะดวกสบายและความคุ้มค่าไม่ควรพลาดที่จะพิจารณารุ่นนี้ หากคุณกำลังมองหารถยนต์รุ่นใหม่ที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการ Hyundai Sentra Sentra สองพันยี่สิบหก จะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณที่ติดตาม แอด Channel และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆจากเรา